ชมฮะสวัสดีครับกับผู้ว่าสัญจรเขตสายไหม
สายไหมเขตนี้ก็ลำบากนะ
ลำบากยังไงครับอาจารย์
เวลาบอกไปไหนสายไหม
อ๋อ
ไม่สาย
ไม่สายไม่สายไปพอดีพอดีครับอาจารย์
งง
ใส่ไหมใส่ไหม
อ๋อต้องเป็นสายไหม
ใส่ไหมไม่สายค่ะ
โอเคสายไหมไม่สายครับแต่วันนี้กลับอยู่เขตสายไหมนะครับถ้าเป็นคำถามก็ยังไม่สายนะ สายไหมครับสายไหม เอาละครับคุณผู้ชมฮะขณะนี้เราก็อยู่กันที่บริเวณ รถสองแถวกับสำนักงานเขตครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมฮะไปลงพื้นที่ด้วย
โหไป
รถสองแถวครับคุณผู้ชมฮะ
ลองนี่นะครับเข้าข้างในครับ
ท่านรองบอกว่า
ไม่เป็นต้นอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นเด็กโหนกับพี่หมูสองคนนี้
อยากจะโหนด้วยนะครับ
ในการลงสองแถวครับ
เรื่องประหยัดไม่ให้วัวมันเยอะ
ระวังไม่มือจับระวังระวัง
คาพูคาพู
อะไรครับ
เพื่อจะได้ขบวนไม่ต้องเดินครับ
พวกเราใส่แล้วเสียงดังไปว่าหมู
อะไรนะครับ
พวกใส่แล้วเหมือนตะโกน เอาไปได้ใส่ได้ให้รู้ใส่
อ๋อผม เดี๋ยวผมถือให้ดีกว่าเดี๋ยวผมถือให้ดีกว่าเผื่ออาจารย์จะได้คุยภารกิจลับด้วยนี่
วันนี้ตกกี่โมง
ครับ
เฮ้ยอานนท์อยู่ไหนอ่ะ
ยิง
เฮ้ยหากาแฟอะไร
อยู่ในร่มอาจารย์
เขาล่มแล้วเขาล่มไปแล้ว
ที่ไหนอ่ะ
เข้าศูนย์นันทนาการอยู่ที่สวนลุมครับ
ไม่เอาเป็นจากกี่ปีอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวมีครับ
หรือแกที่พอ เอาที่แจ้งไปทั้งหมด
ที่พออยู่
วันนี้นะครับ
ก็วันนี้ที่สวนลุมนะครับวันนี้ร่างทรงต้อนรับฮาโลวีนครับก็ไปดูหนังผีกันร่างทรงนะครับ
วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ
เฮ้ยที่ฮาโลวีนเหรอ
ฝนตกไม่ต้องกลัวครับเพราะว่ามันอยู่ที่สวนนันทนาการศูนย์นันทนาการของเรา
เฮ้ยมีที่เหรอ
ก็เดินเข้าไปถึงนี่ครับอาจารย์
อ๋อที่เป็นโรงตี
ใช่ลงยิมพอดีเลย
อ๋อเป็นโรงตี
เลยครับที่ลงยินฝนตกไม่เป็นไรครับ
พอดีเลยสวยเลย ได้ครับฝนตกไม่เป็นไรก็ไปลงMRT เดินนิดเดียวฮะ
ดีบรรยากาศหนังผีด้วยเดี๋ยว
ร่างทรงครับร่างทรง
ให้มันมืดๆหน่อย
ร่างทรง
แล้วพรุ่งนี้เลยนะอ๋อเดี๋ยวแต่
เดินชมครับ พรุ่งนี้หอแถวแตกครับ
พรุ่งนี้ขอจะแตก
หอแถวแตกเขาจะมี
ที่เดิมแล้วกันนะ
drag มาด้วยแต่ง drag กันมาทั้ง
สับเปลือดูไหมอะคะ
ยกทั้งสีลมมาเลย
เฮ้ยเขาได้เงินเยอะนะสับเปลือ
600 500 ล้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้สารนจะแต่งแบ็คมาด้วย ใช่ใช่ใช่ สารนจะแต่งแบ็คมาใช่ไหม
เดี๋ยวตามไปไลฟ์นะครับท่านรอง ให้ประชาชนดูกัน
อะไรผมจะแต่งไงก็แมนไปแล้วเลย เสร็จหน้าที่ไปแล้ว
ใช่งั้นมันจันทร์ไป
ไป
เวลาชุดอยู่
อะไรนะว่าคือสภานะ
กราบมา อะไร ไม่ได้
แลกไปหน่อย
เออ
เดี๋ยวก็ไม่เข้า
จะ
วันจันทร์มีสภา
กี่โมงแล้วสารนกี่โมงนี้
ก็เริ่ม6 โมงนะครับมีการแสดงมีอะไรก่อนมีคุยกับผู้กำกับก่อนแล้วก็หนังฉายทุ่มหนึ่งตามปกติครับ สบายๆเอามาฝากท้องได้ครับมี
สัก5 โมงกว่าๆก็จะดูของกินก่อนก็ได้ครับแล้ว
เดี๋ยวกินฟรีเหรอ
ไม่ฟรีแล้วจ้ะคุณร้านแถวนั้นครับ
ก็
วันนี้มีพี่เต๋อมาด้วยใช่ไหมครับพี่
เฮ้ย
เต๋อ
เต๋อฉัน
เออเหมือน
ใช่ครับ
อ๋อ
จะมา
ไม่ใช่เต๋อฉัน
ไม่ใช่
เต๋อนวะ
ผู้กำกับ
อ๋อเต๋อนวพลครับเป็นผู้กำกับ
เต๋อนวพล
อ๋อรู้ว่าพี่เจอแต่ตรงนี้จะได้ไปด้วยจะได้
แล้วก็มีสองคนนะผู้กำกับ
มี
วันก่อนน้องวันก่อนนนกุลก็มา
คนหนึ่ง พี่นนกุล
เอาโดนคุณมาเหรอ
นนกุลมาด้วยวันก่อนครับ
พี่นนกุลมาคนเดียวไหมครับ
มาคนเดียวครับคนเดียว
เดี๋ยว ถามแปลกๆผมถามแปลกๆ
อาจารย์นุยิ้มอะไรครับผม
เดี๋ยวไม่พูด
แล้วอาจารย์นุรู้นะฮะ
ไม่ดูไปน้องนอน
อ๋อดูพยาน
รู้อย่างก็นักการดู
ดูกระโปรงเปียกอยู่ รถมันกูจะเปียกไหมเนี่ย
แน่นอนสายไหมเป็นไงสายไหมที่ตก
แน่นอน กลัวไหม
ตกไม่ร่วงครับ ไม่เยอะครับ ไม่ดูบางพื้นที่
มันอ่อนปีดู
เปียกเฉย
ลองไอ้ที่ผมจะไปดู
คนเราไม่ยาวมันแค่4 คันครับ
อันนี้มันมาใน รถร่วมบริการสาธารณะนะครับเพื่อประหยัดพลังงานด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ประหยัดพลังงานด้วย
เราก็เลยมารวมๆกันในรถสองแถวเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่มีสะพานลอย
อย่างนี้ดีกว่า
ขณะนี้ครับคุณผู้ชมฮะอยู่กับกิจกรรมผู้ว่าสัญจรนะครับบริเวณเขต สายไหมนะครับคุณผู้ชมฮะ
ก็อยากรู้ทำแบบนี้กี่วัน หมดแล้ว เพราะในที่ไม่มี
ขณะนี้เราก็อยู่กันที่บริเวณ ถนนนะฮะ ถนนอะไรเอ่ยถนนสุขาภิบาล 5 นะครับ ตอนนี้เราอยู่บนสองแถวนะครับ
มันก็จะจุดแยกเนี่ยอย่างเนี้ย
เป็นเที่ยวรถที่ออกมาจากวัดหนองผักชีนะ
ถ้าไปย้อนตรงไปเลย ย้อนไปเลย
อยู่บริเวณแยกทองเงินนะครับ
เกาะแก้ว
จาก
เราไปเที่ยวตก
ไปเกาะแก้วนะตอนนี้ผมว่าท่วมแล้วนะครับท่วมที่ก้นนะพอดีตอนนี้น้ำ ไหลหลบเกือบลงก้นอย่างเดียวเลยนะครับ
ไม่ไม่ต้อง
เปียกไม่เป็นไรครับโทรศัพท์อย่าเปียก
ข้างบนไง ที่ข้างบนแทน
โอเคไม่เป็นไรโทรศัพท์อย่าเปียกครับ
โรงพยาบาลนี้เขาจะมอบให้เราที่ฝั่งเนี้ย
เอาเหรอ
ใกล้ๆ
ทำไมฝั่งนู้นไม่ตัด
ใช่คนละฝั่งคนละทาง
ที่พี่ซีฝั่งที่มันตรงข้าม
ท่านผู้ว่ากำลังสงสัยว่าทำไมปิดผ้าม่านฝั่งเดียว
ไอ้ตรงข้ามนี่ไปที่สี่
อ๋อ
นะครับ
ที่เราไปที่สี่ไปแก้ว
ผมมองไม่เห็นอะไรเลย
ไป
ไปฝั่งไหนฝั่งนู้นเลย
นะครับคุณผู้ชมฮะ
ไปนู้น
ไอ้นู่นนี่คือสุขา ที่เราย้อนไปลงขยะเหรอ
ไม่เราขยับไปด้านนู้นเราไปพุ่มสินนี่เรา
อ๋อ
ไปที่
เริ่มสี
เริ่มที่ผ่านมา
ใช่
เริ่มสีน้ำเลยทองเนี่ยหัวผมว่า มันมีบึงอีกไหมเหรอ
เนี่ยนี่ติด
นี่ฮะเนี่ย
ติดสะพานเราตรงข้ามกันสะพานเราเนี่ยครับ
ใช่
เนี่ยติดตรงเนี้ยเราไม่เห็นสะพานเราอยู่ เนี่ยมัน
ย้ายที่สะพาน
เห็นใครบอกว่าตรงนี้ก็ยังเป็น
ตอนนี้เราก็ย้อนมาดูจุดฝืดนะครับเมื่อเช้านี้นะครับคุณผู้ชมฮะในเรื่องของการจราจรนะครับซึ่งกำลังพูดถึงทางออกนะครับในการลดปัญหาจราจรในบริเวณพื้นที่
ไปไม่รอด
สามแยกนะครับคุณผู้ชมฮะ
ผมอะไรก็เก็บที่ดินว่าทางน้ำว่าแค่ไหนเราจะเก็บรายการให้หมดแล้วเป็นสาธารณประโยชน์ แล้วเราเก็บได้ทั้งหมดเลย
เดี๋ยวเราไปที่ชุมชนแรกครับชุมชนเกาะแก้วครับ
ไอ้หัวมุมนั้นแจ้งโยธาใช่ไหมไอ้หัวมุมที่บอกให้ภาษา
แต่ผมเจอมาสองครั้งมา
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่กิจกรรมผู้ว่าสัญจรนะครับกับเขตสายไหมนะครับคุณผู้ชมฮะขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณ แยกในสุขาภิบาล 5 นะครับ ก็อยู่บนรถสองแถวนะครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็บอกที่เขาว่า
เพิ่มสินอเงินครับคุณผู้ชมฮะ
ทางก่อสร้างก็ก่อสร้างทำมือได้
เราได้
ก็วันนี้หลังจากหายไป2 อาทิตย์มาอาทิตย์แรกก็เจอฝนเลยครับ
วันนี้คุณผู้ชมฮะเราก็เดินทางโดย ใช้รถโดยสารสาธารณะนะครับคุณผู้ชมฮะ ขณะนี้เราเพิ่งผ่านเพิ่มสิน 68 ไปครับคุณผู้ชมครับ
แล้วเราก็จะไปเชื่อมากกว่าที่
สายไหมครับคุณผู้ชมฮะเป็นเขตที่มีประชาชนมากที่สุดในกรุงเทพมหานครนะครับคุณผู้ชมฮะ
คือเพิ่ม
โค้งเยอะโค้งไปโค้งมาตลอดทาง แล้วเลยจุดเสี่ยง
ท่านผอ.แจ้งครับว่าบริเวณเพิ่มสินเนี่ยก็มีโค้งเยอะนะครับซึ่งก็ถือว่ามีจุดเสี่ยงนะครับในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะครับ
เฮ้ยตีเดี๋ยวลงไปแล้วเปิดม่านเลย
เปิดม่านหน่อยนะเพราะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
มองไม่เห็นถ้ารู้ไม่เปลี่ยนเลยอันนี้เปลี่ยนเลย นี่มันทะลุไปสายไหมได้ มีรอยแยกไปสายไหม
มีค่ะ แต่ไม่น่าเกิด
รอยแยกด้วยไปอยู่ข้างเลยข้างเลย
มันมีโลตัส
ทางหมู่บ้านเลย
แล้วก็มี
ขอบคุณที่สั่งมากครับเป็นห่วง
ปั๊มปตท
เนี่ยผมเป็นความห่วงเป็นห่วงครับ
ร้านอาหารเต็มเลย
ใช่ใช่
เป็นห่วงน้องครับ
ก็ดีถ้าเราทำให้เราข้าม
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับถ้าเป็นหวัดนะครับ
มันก็จะช่วย
ก็อย่างที่เขาว่านะฮะหวัดดีหวัดดีนะเป็นคำทักทายของคนไทยนะครับเรียกได้ว่าการเป็นหวัดเนี่ยถือเป็นเรื่องของธรรมชาติของคนไทยอยู่แล้วนะฮะเพราะอย่างที่เขาว่ากันหวัดดีหวัดดีนะครับ
ดีก็ดีครับ
ความจริงอ่ะถ้าเราสร้างอ่ะมันจะได้ประโยชน์กับเรามากกว่า
เพราะว่าเราเป็นคนดีครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ครับแต่ตกรถนี่อุบัติเหตุแน่นอน
ถ้าสมมติว่า น้ำมันจะไม่มาจาก
เราคุยอยู่กับพี่โจ้นะฮะแอดมินเพจ
ผมว่าสายว่า
กรุงเทพมหานครนะครับพี่โจ้นี่พูดถึงเรื่องของ
ใช่
เป็นคนไทยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับแต่ตกรถนี่ก็เจ็บหนักเหมือนกันนะครับ
ไม่รู้จะกลับไปรับคน
ใช่ครับตกแล้วน่าจะทิ้งเลย
แล้ว
ปีแล้วก็ขอโทษครับ
ใช่ท่านจะรู้มาทำ
สถานการณ์
ใช่ แล้วเราก็จะได้พื้นที่ เอาจัดกิจกรรมก็ได้
คือที่ธนาคารเขื่อนเนี่ยผมบอกแบบนั้น
เอาละฮะตาม
เขื่อนเนี่ยความกว้างเขื่อนเนี่ย
ลูกผู้ชายตัวสูงครับเวลานั่งรถก็จับหัวข้างบนนะครับนี่เป็นภาพที่หายากบนสองแถวนะครับ
ส่วนเนี่ยก็จะ
นึกถึงสมัยเรียนเลยครับนึกถึงสมัยเรียนเลยครับ
ไปด้านนอกประมาณ 30 เมตร
ที่ประจำผมเลยนะครับ
ตรงนี้เหรอพี่
ใช่ใช่ครับ เวลาเข้าโค้งอะไรโดดจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ไงครับ
นะ
ไม่ต้องจ่ายครับ
เราเรียกว่าเป็นนักเรียนดีนะครับ
แต่ว่าพื้นข้างบนเนี่ยที่
ให้รถมันได้
ตอนนี้ ลมแรงนะ โอ้
ไม่ไปเดินได้
มองจากภาพนี้เห็นแล้วว่ามันชัดมากเลย
ดูดีจะท่วมหมดแล้ว
ไม่ร่วงไม่ร่วง
จะตกหนักขึ้นเรื่อยๆมันจะเขียวขึ้นเรือตกหนัก
อาจารย์มีสม confirm นะว่าจากเรดาร์นะครับหนองจอกนะเรดาร์หนองจอกก็คือเป็นเรดาร์ตรวจฝนนะครับที่เป็นระบบ ตรวจฝนแบบ real time นะครับ
มันจะเพิ่ม
ขณะนี้ สายไหมนี่ก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมนะเนื่องด้วยอากาศ
นี่ได้ดูของจริง
นะครับ
รถก็แบบดูสภาพ
สีแดงนะครับ
แดงนะครับพื้นที่
แดงแช่ที่เดิมด้วย
อย่างนี้เรียกว่าตกแช่ครับปกติเจอแต่สองแถวแช่อันนี้เจอรถแช่ไม่ใช่เจอฝนแช่นะครับ
ดีเราจะไม่เจอตุ้งแช่นะครับ
นี่ถ้าตุ้งแช่ที่อยู่เยาวราชนะ ดูภาพบรรยากาศกันครับภายนอกครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อก่อนเป็นทุ่งนาหมดเลยค่ะ
ใช่
เปลี่ยนมาแค่ไม่นานเอง
ทางด่วนมาก็เปลี่ยนเยอะแล้วนะครับ
ทั้งทางด่วนทั้งมอเตอร์เวย์ทั้งอะไรนะรถไฟฟ้า
ตอนนี้เป็นไม่ไหว ตอนนั้นคือที่ดินมันสู้กับ10 ปีที่ผ่านมาขึ้นเยอะมาก
ไม่เยอะ ที่ถนนราชสมัครที่อยู่ ถ้าตอนนั้นเรารู้เราซื้อที่ไปก่อนเราน่าจะรวย
ตอนนี้ท่านสกได้พูดถึงการซื้อที่กักตุนนะครับคุณผู้ชมฮะเป็นการพูดหยอกล้อนะครับกับท่านผู้ว่านะครับว่าถ้าซื้อที่ในบริเวณนี้ป่านนี้ก็รวยไปแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
ซื้อไปก่อนทอง 400 บาท
แต่ตอนนี้ไม่ทันแล้ว
รู้อะไรไม่รู้รู้งี้
ไม่ทันแล้ว
รู้
รู้งี้ดี
ท่านผู้ว่าพูดว่ารู้อะไรไม่รู้เท่ารู้งี้รู้งี้ทำแบบนี้ดีกว่านะ กว่าจะรู้ก็สายเกินไปแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
ซื้อหวยซื้อหวย
รู้งี้ซื้อ 1 2 3ดีกว่า
พรุ่งนี้ซื้อเลขนี้ดีกว่า
แต่ไม่รู้จะดีที่สุดนะครับจะได้ไม่เปลืองตังค์ด้วยนะครับสำหรับการซื้อหวยนะครับ
ก็ รัฐบาลแล้วครับอยากลงได้ดีเลยครับง่ายครับ
ถูกเป็นโชคนะครับ
สำนักงานอยู่ที่ ตรงข้ามกับโรงเรียน
โรงเรียนของใครเนี่ย
เป็นโรงเรียนเอกชนค่ะของคนตุรกี
เอาเหรอ
เช่า
อุ้ย
เป็นมีพวก
สองภาษา
ไป
เจ้าของเป็นคนตุรกีแล้วก็มาเช่า
มีอะไรเก็บที่ทำที่ทำของเราที่ว่า
อ๋อที่สิริวัฒน์ไม่สิรินะเนี่ย
ใช่สิริวัฒน์สิริวัฒน์
สิริวัฒน์
ตรงข้ามก็เป็นสำนักงานของเรา เขาแจกเนื้อทุกปี
มีอะไรเล่นๆนะ
อะไรนะ
เนื้อ
ไหน
เขา
แจกทีเขาปีหนึ่งหลังจากออกไอ้ถือศีลเจ็ดเนี่ยมันศีลอดแล้วก็จะแจก
ทำทาน
คนเขา
ก็พูดถึงประเพณีนะครับแล้วก็วัฒนธรรมที่อยู่บริเวณซอยนะครับที่เขามีการแจกเนื้อให้กับ ประชาชนโดยรอบนะครับ เอาละเบรกกันเป็นช่วงๆนะครับ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาให้ขบวนเลี้ยวขวา
อันนี้ก็จะเป็นซอยทางวัดที่เป็นถนนกระสอบ
เช่นนี้ผมทำคือบรรณากรของสมัยแรกแล้วสมัยที่สองทำถึงซอยกบฏ แล้วก็เว้นอีก7 ปีเพราะคสช
เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะข้ามคลองคลองที่นี่มัน
เอาละครับคุณผู้ชมใกล้ถึงบริเวณจุดหมายนะครับสำหรับการลงพื้นที่นะครับกับชุมชนเกาะแก้วนะครับ อย่างที่เขาว่านะครับ
คลองที่นี่30 คลอง
จุดหมายอาจจะไม่สำคัญเท่าระหว่างทางนะครับเพราะระหว่างทางนี่เปียกไปหมดแล้วนะครับ
ก็เวลาฝนตกหนัก
สับวันนี้
เยอะ กว่ามัน
น่าจะระบายเร็วขึ้นนะ
เดี๋ยวนี้เร็วขึ้นค่ะ เนี่ยด้วยกัน
ก็ลดระดับน้ำในคลองได้เร็ว
ใช่
อันนี้คลองก่อนได้เลย
คลองสองกับคลองพยาเส
ใช่
แล้วสุดพยายามเสได้กันรอบกัน
เปลี่ยนทั้งตัวแล้ว สบายแล้ว
เออมีตีปีคนเดียว
งานหมูเนี่ยเด็กจะตก
ไม่มานั่งตรงนี้เฮ้ยมาเดี๋ยวมานี่ เออตีมานั่งดิ
ไม่ตีไม่เจอแน่
ถึงแล้วครับจะถึง ถึงแล้วมันเปียกนะ
มาได้นั่งดินะ
จริงๆเรา เข้ากันหน่อยแล้ว
เดี๋ยวผมนั่งเลยผมนั่ง
เออหมูนั่งดีกว่า
ไปก็ช่วยกัน
โอเคครับตอนนี้เรานั่งแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
ให้พี่เป็นพระเอกไปนะ
นี่
จะใช้มิวสิกอยู่รอ
เพลงขึ้นมาครับขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ตกรถแล้วกันเดี๋ยว
ตี
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะกับชุมชนเกาะแก้วนะครับคุณผู้ชมฮะกับการลงพื้นที่ว่าสัญจรบริเวณเขตสายไหมนะครับคุณผู้ชมฮะ สายไหมที่เป็นชื่อเขตนะครับไม่ใช่คำถาม นะครับถ้าคำถามต้องเสียงสูงหน่อยนะสายไหม มีสายไหม ยิ้มไปเรื่อยครับท่านรองผู้ว่าเรา นะ
มีแยกมาแป๊บเดียว26 ปีเลยเมื่อก่อนอยู่บางเขนแยกมาใหม่ๆปี40
โอ้
26 ปีแล้ว เมื่อก่อนตอนนี้เป็นบางเขนหมด
เขียนหมดเลย
บางเขนใหญ่มากแต่ แบบเมืองหลักสี่ จากลงมา
ขนาดแยกแล้วคนยัง200,000เลย
คุณผู้ชมฮะก่อนหน้านี้เขตบางเขนนี่ก็เป็นเขตที่ใหญ่ที่สุดนะครับคุณผู้ชมฮะ
จริงๆก็อาจจะเพิ่มสักกี่พันคนก็ได้จะติด
ก็ถูกแบ่งออกไปเป็นบางเขน
ก็ไปเพิ่มความสามารถ
ตอน
นะฮะ
ก็สร้าง
แรกเลย
หลักสี่
ใช่ไม่มีเรียก
รวมสายไหมนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าที่ปลูกแล้วมันใหญ่กว่าตั้ง100 กว่าตารางกิโลเมตร ไม่มีหมดแล้วไม่มีเหลือ
ไปนะครับ
ครับ
เอาไปซ้ายขวา ซ้ายนี่นะ สัญญาณซ้ายซ้ายซ้ายจอดในเซเว่นซ้ายจอดเซเว่น
วันนี้เราจะไม่เจอปัญหาโทรศัพท์ร้อนนะครับแต่เจอปัญหาโทรศัพท์เปียกครับ
อันนี้อยู่ที่ไมค์นะไมค์จะเป็นไมค์แต่มือถือที่เขา confirm มา ว่ากันฝน
กดครับระวังรถถอยนะ
นะครับ
จอดเนี่ยยังไม่ถึงเนี่ย
เดินได้เลยไหมลงเดิน
ไม่เลี้ยวเข้าไปใน เกาะแก้วแล้วลงเรือ ตอนนี้เดินอีกเยอะนะ
เดี๋ยวได้ปะ
ได้เกาะแก้วเลี้ยวเข้าเลี้ยว
ยังไง
ลึกแล้วเดินทางเดียว
เลี้ยวได้แล้วก็ให้วน
แล้ววนได้
ให้วนใช่ค่ะเห็นว่าเลี้ยวได้
เดินได้
หยุดจอดเซเว่นแล้วลงเดินใช่ไหม
บอกให้จอดปากซอยเลยปากซอยเกาะแก้ว
ไปจอดปากซอยเกาะแก้วไปจอดปากซอยเกาะแก้ว จอดปากซอยเกาะแก้วเลย
จอดปากซอยเกาะแก้วเลยดูดูนี่ไป
เฮ้ยมันจอดทั้งเรือรถอาจจะลงได้ไม่
ใช่นะ
ใช่ค่ะ
เอาละคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้มีคนกดกิ่งฮะรถเลยจอดนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ไปที่ป้ายถัดไปนะครับ
ไม่มีครับ
ว่าจะกดกิ่งก็หน่อยฮะ
อาจจะดูดได้
เสียไปนิดนึงนะ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวอย่ามาดักแถวนี้นะไม่รู้
ต้องไปกดตรงนู้นแทนนะครับ
ไม่ไกลนะเดินจากรถมาก็ปีก
อ๋อข้างหลังก็มีข้างหลังก็มีผม
เข้าไปลึกๆเข้าไปลึกๆเพราะสถานีรถ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย